ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ทางด้านการงาน ปักนี้ งานของคุณอาจเสร็จช้ากว่าที่กำหนด หรืออาจมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มีปัญหา จนงานไม่สามารถเสร็จได้ตามที่วางแผนเอาไว้ ซึ่งช่วงนี้คุณจะรู้สึกเครียดและกดดันกับงานมากขึ้น รวมไปถึงอาจโดนหัวหน้าหรือผู้ใหญ่จับตามอง เรื่องงานอยู่ตลอดเวลา ทางด้านการเงิน คุณจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้มากขึ้นกว่าเดิม เป็นช่วงที่ต้องคิดก่อนใช้เยอะ ทำให้รู้สึกว่าไม่มีอิสระในการใช้เงินสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป คุณมีเกณฑ์ได้โชคเข้ามาจากผู้ชายที่อายุเยอะกว่า ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในปักนี้ คุณอาจยังไม่ได้เจอใครที่ถูกใจเข้ามา แต่ถ้าหากมีคนคุยอยู่แล้ว อาจต้องระวังว่าความสัมพันธ์อาจเริ่มห่างๆกันออกไป ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในปักนี้ต้องระวังว่าความสัมพันธ์อยู่ในช่วงตึงเครียด ควรพากันเดินทางไกล